สัพปฏิลาโภ เกิดเป็นมนุษย์นี้ยาก อิจฉังมัจจานัง ชีวิตัง ชีวิตของคนก็เป็นอยู่ยาก ฉะนั้นตราบใดที่ชีวิตยังอยู่ ก็ชื่อว่าเป็นหนี้อยู่ตราบนั้น การชำระหนี้ชีวิต ทุกคนต้องทำก็คือทำชีวิตให้เป็นประโยชน์ ซึ่งก็มีทั้งฝ่ายนอกและฝ่ายใน ดังจะได้กล่าวต่อไป ฝ่ายนอกต้องจัดระบบชีวิตร่างกายให้อยู่ดี กินดี อยู่ดีหมายถึงอยู่ที่อาศัยสะอาด เรียบร้อย เหมาะแก่การศึกษาและอาชีพ อยู่ใกล้กับคนดี ส่วนกินดีหมายถึงรู้จักกิน รู้จักใช้ ให้พอเหมาะพอดี สมกับฐานะ เพราะสิ่งเหล่านั้นทั้งหมดจะช่วยชุบชีวิตให้เจริญก้าวหน้าได้ ส่วนฝ่ายใน อันได้แก่จิตใจ ต้องบำรุงส่งเสริมด้วยศีลธรรมทางศาสนา เพราะศีลเป็นเครื่องกำจัดสิ่งเสีย ธรรมะเป็นเครื่องเสริมสวย ในตัวเรา ในแต่ละคนล้วนมีสิ่งเสียอยู่มาก หากจะประมวลกล่าวย่อๆจัดประมวลเสียข้อใหญ่ๆ ก็มีเพียง5อย่างเท่านั้น 1. โหดร้าย 2. ใจหยาบ 3. มักมาก 4. ปากชั่ว 5. มัวเมา แต่ละอย่างเมื่อเกิดขึ้นแล้วสามารถทำให้คนเสียได้ทั้งนั้น โหดร้ายแสดงถึงจิตใจทารุณ เหี้ยมโหด ไร้เมตตากรุณา ฆ่ากันทำร้ายกัน ก่อให้เกิดความเดือดร้อน ยุ่งยากทั้งตัวเองและคนอื่น ฉะนั้นความทารุณโหดร้ายจึงจัดเป็นสิ่งเสียที่ควรกำจัดด้วยศีลข้อที่1 เรียกว่าเว้นจากการฆ่าสัตว์ ประเภทที่2ได้แก่ใจอยาก นี่ก็ไม่ดี เพราะเป็นต้นเหตุให้มีอาชีพไม่บริสุทธิ์ เช่นการลักขโมย การก่อให้เกิดความเดือดร้อน ยุ่งยากทั้งแก่ตนเองและคนอื่น ฉะนั้นจึงจำกัดด้วยศีลข้อที่2 คือเว้นจากการยึดกรรมสิทธิ์ในทรัพย์สมบัติของผู้อื่นที่เขาไม่ได้อนุญาต ข้อ3ได้แก่มากรัก คือ มากเกินขอบเขตจนเป็นเหตุให้ผิดทั้งคู่ครองของผู้อื่น ก่อ เกิดความวุ่นวายถึงกับประหัตประหารซึ่งกันและกัน ดังนั้นจึงควรแก้ด้วยศีลข้อที่3นั่นก็คือการประพฤติผิดในกาม ส่วนประการที่4คือปากชั่ว หมายถึงการพูดเท็จ พูดยุยงให้เขาแตกแยกกัน พูดจาหยาบคายเหลวไหล ไร้สาระ ซึ่งล้วนแต่เป็นวาจาที่เสียหายหายทั้งนั้น จึงต้องแก้ด้วยรักษาศีลข้อที่4นั่นก็คือเว้นจากการ พูดมุสาวาทเป็นต้น ส่วนเสียประการที่5คือมัวเมา หมายถึงชอบเสพสุราเมรัยจนปราศจากสติสัมปชัญญะ จึงควรแก้ด้วยศีลข้อที่5คือเว้นจากการเสพสุราเมรัย เมื่อได้ลงมือรักษาศีล5ความเสียทั้ง5อย่างก็หมดไป ศีลจึงชื่อว่ากำจัดสิ่งเสียด้วยการ แบบนี้ ส่วนธรรมะที่เป็นเครื่องเสริมสวย หมายความว่าเมื่อเราไม่เสียแล้วเพราะมีศีล จากนั้นก็ต้องเสริมสวยอีกชั้นหนึ่ง จึงเรียกว่าสวยอย่างสมบูรณ์ เหมือนกับเมื่อเราอาบน้ำเสร็จ ก็เรียกว่าหายสกปรก แต่ก็ต้องแต่งตัวอีกตอนหนึ่ง จึงจะสวยงาม ตรงตามหลักที่ว่าไก่งามเพราะขน คนงามเพราะแต่ง การเสริมสวยในทางศาสนา ท่านหมายถึงปฏิบัติ ธรรมอีก5ประการ คือเบญจธรรม คือเมตตากรุณา มีความรักใคร่และหวังดีต่อกัน ข้อ2สัมมาอาชีวะ ทำมาหากินโดยสุจริต พร้อมทั้งพยายามสร้างหลักฐานให้มั่นคง 3 กามสังวร สำรวมระวังในเรื่องรักๆใคร่ๆ ตลอดจนปรับปรุงภายในครอบครัวให้ร่มเย็นเป็นสุข